คุณผู้ชมครับนี่คือหนังสอนคนครับ Movies Teach People ฟังแล้วแปลกไหมครับ เห็นผมเฮนรี่ ทรานกับรายการใหม่รายการนี้นะครับ ผู้ชมเชื่อไหมครับ ทุกๆ ครั้งเวลาผมจะพูดกับทุกๆ คนว่าดูหนังดูละครแล้วก็ย้อนดูตัวเราเองนั้น มันจริงแท้แน่นอนนะครับ หนังทุกๆ เรื่องกว่าจะเป็นหนังได้ต้องมีการค้นคว้าจากโครงเรื่องเนื้อหา หรือการวิจัยข้อมูลที่ถูกต้อง แต่ในเวลาเดียวกันวัตถุประสงค์ของหนังหลักๆ อยู่ที่การสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมทั่วโลก ภายใต้ความบันเทิงแล้วมันต้องมีความรู้ ก็เป็นที่มาของ Movies Teach People หรือว่าหนังสอนคนของเรา ซึ่งทุกๆ อี พี ที่เราจะนำเสนอจากนี้ไป ก็จะเป็นความรู้หลากหลายที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของภาพยนตร์เรื่องนั้น ซึ่งทำให้การใช้ชีวิตของคุณนั้น มีสิ่งที่ดีๆ ขึ้นมา มีแรงบันดาลใจขึ้นมา มีความรู้เพิ่มพูนให้กับเรามากยิ่งขึ้นครับ นั่นแหละครับ คือที่มาของ Movies Teach People ผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นกับเราตลอดหลายปีที่ผ่านมา ก็คงจะหนีไม่พ้นกับชื่อนี้คำนี้โควิด สิบเก้า นั่นเองครับโควิด สิบเก้า เราต้องยอมรับว่าเป็นโรคระบาดใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นกับมนุษยชาติล่าสุดเลยนะครับ แต่หากพูดถึงเรื่องราวของโรคระบาดในโลกภาพยนตร์ฮอลลีวูดแล้ว ทุกๆ ครั้งพอผมนึกถึงโควิด สิบเก้า ผมมักจะนึกถึงหนังเรื่องนี้ครับ Outbreak ครับ
In a remote African jungle, a small monkey is captured. Bound for a pet store in America, the animal carries a deadly virus.
คุณผู้ชมครับ Outbreak นั้นเป็นภาพยนตร์หายนะไวรัสโรคระบาดนะครับที่สุดคลาสสิกอันหนึ่งเหนือกาลเวลานะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ตอนที่ออกมาฉายตอนนั้นสร้างความฮือฮามากสำหรับผู้ชมเลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายขายดีชื่อว่า The Hot Zone ซึ่งประพันธ์โดย Richard Preston Outbreak นั้นออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และเป็นภาพยนตร์ที่นำโดยดาราระดับแถวหน้าของฮอลลีวูดที่เอ่ยชื่อแล้วไม่มีใครไม่รู้จัก ดัสติน ฮอฟแมน มอร์แกน ฟรีแมน แพทริก เดมซี่ เควิน สเปซี่ แล้วก็เรนี่ รูโซ Outbreak นั้นกำกับการแสดงโดยผู้กำกับชาวเยอรมันนะครับ ซึ่งเขามีชื่อว่า วูฟแกง พีเตอร์สัน ผู้ชายคนนี้สร้างชื่อเสียงมามากมายนะครับ แต่ภาพยนตร์ที่สร้างให้เขาเป็นที่จดจำมากในโลกภาพยนตร์ คือภาพยนตร์เยอรมันที่มีชื่อว่า Das Boot ที่พูดถึงเรื่องราวของเรือดำน้ำในสงครามโลกครั้งที่สอง จากชื่อเสียงนี้ทาง Warner เองก็ได้เชื้อเชิญให้เข้ามากุมบังเหียนภาพยนตร์เรื่อง Outbreak ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบห้า สองปีหลังจากนั้นเขาก็ยิ่งดังขึ้นไปใหญ่ คุณผู้ชมคงจะจำหนังเรื่อง Air Force One ที่ Harrison Ford นั้นรับบทเป็นท่านประธานาธิบดีบนเครื่องบิน Air Force One ได้นะครับ นั่นแหละครับเป็นผลงานการกำกับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และต่อจากนั้นมา เจ็ด ปี จากนั้นความโด่งดังเขาก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ ทาง Warner ก็มอบหมายให้เขาทำภาพยนตร์เรื่อง Troy ในฐานะผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับการแสดงนะครับ ซึ่ง Troy นั้นใช้เวลาสร้างเกือบ สาม ปี หากจำได้เป็นผลงานนำแสดงของ Brad Pitt นั่นเองนะครับ แล้วเป็นภาพยนตร์ที่ออกฉายเมื่อปี สองพันสี่ ครับตอนนี้เรามาสู่เรื่องราวของ Outbreak ภาพยนตร์เรื่อง Outbreak นั้นมีเรื่องราวโดยย่อดังนี้นะครับ เหตุผลแห่งเรื่องเราจะเห็นได้ชัดมากว่าเกิดขึ้นจากความละโมบของมนุษย์และเป็นความเห็นแก่ตัวอย่างชัดเจนมากเลยนะครับ ทำให้เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนั้นเข้าสู่ภาวะแห่งวิกฤต เพราะมีโรคระบาดที่ภาวะการระบาดนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ และเหตุการณ์มาจากการลักพาตัวลิงป่าจากแอฟริกา แล้วมากลายเป็นพาหะของการนำไวรัสร้ายที่มีชื่อว่าโมทาบ้านั้นเข้าสู่เมืองเล็กๆแห่งนี้ กรมการแพทย์กองทัพบกสหรัฐได้มอบหมายให้พันเอกแซม แดเนียลส์ซึ่งเป็นแพทย์ทหารนั้นมาค้นหาสาเหตุแห่งการระบาด เขาได้ร่วมมือกับอดีตนักวิทยาศาสตร์นักค้นคว้าซึ่งเป็นอดีตภรรยาของเขาที่รับบทโดยเรนี่รูโซนั้นค้นหาต้นตอและระงับไม่ให้การระบาดนี้แพร่กระจายออกไปมากยิ่งขึ้น การแข่งกับเวลากลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าในเวลาเดียวกันรัฐบาลสหรัฐพยายามที่จะปกปิดข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงเลยนะครับ เพื่อไม่ให้สื่อมวลชนนั้นได้ตีแผ่เรื่องราวนี้ออกไปสู่ทั้งโลกใบนี้ เพราะกลัวว่าทั้งโลกจะตื่นตระหนกกับเหตุที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ไวรัสที่ควบคุมไม่ได้ มีจุดหนึ่งซึ่งน่าสังเกตมากในหนังเรื่องนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นความบังเอิญไหมว่าถึงแม้ว่าแซม แดเนียลส์นั้นเป็นแพทย์ทหารนะครับ แต่ทำไมเนี่ยในเรื่องราวต้องมีทหารเข้ามา ผมมีข้อสังเกตว่ามันอาจจะเป็นเพราะเหตุผลอาจจะเป็นเหตุผลของผมนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อมันเกิดโรคระบาดมันเป็นวิกฤตในระบอบของรัฐบาลอเมริกันเนี่ยที่ปรึกษาของท่านประธานาธิบดีเนี่ยแน่นอนนะครับเขาก็จะมีกองทัพเหล่าทัพเนี่ยพอเขามองว่าการระบาดคือภัยสำหรับชาติมันก็ต้องมีทหารเข้ามาแน่นอนครับ แพทย์ที่ใกล้เคียงที่สุดเขาก็คงต้องสอบถามจากแพทย์ของกองทัพก่อนว่าการวินิจฉัยของวิกฤตครั้งนี้ ถ้ามาผนวกกับเรื่องราวของความไม่มั่นคงในชาติ หรือเป็นวิกฤตสำคัญครั้งนี้ เขาจะแก้ไขปัญหายังไง ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งแต่ว่าในแง่ของหนังมันดูให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เพราะว่าเวลาเราพูดถึงทหารเราก็จะรู้สึกว่า มันมีแต่การต่อสู้ มันมีแต่การทำลายล้าง ซึ่งในหนังเราก็เห็นมันก็มีหลายฉากเป็นเช่นนั้น เนื่องด้วยจริยธรรมของคำว่าแพทย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นแพทย์ประเภทใดนะครับ ผมเชื่อว่าจริยธรรมนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เขาก็ถึงต้องออกมาเพื่อค้นหาต้นตอก่อน แล้วก็มีวิธีแก้ไหม พอมาเป็นในหนังมันก็จะเติมผงชูรสเข้าไปเพื่อให้เกิดรสชาติแห่งความบันเทิงเข้ามาครับ ใครที่มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็คงต้องยอมรับว่าในยุคปี พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่ง ยี่สิบเจ็ด ปีให้หลังนะครับในยุคนู้นเนี่ยถือเป็นหนังที่น่าตื่นเต้นมาก หนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างเพียง ห้าสิบ ล้านเหรียญนะครับ แต่โกยเงินไปมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกนะครับ ทุกคนก็ชื่นชมว่าเป็นหนังระดับกลาง แต่ให้เนื้อหาสาระของความเป็นจริง แล้วดูสมจริงทุกๆด้าน การแต่งหน้าก็ถูกชื่นชมว่าแต่งได้สมจริงมากกับลักษณะของคนไข้ที่ติดเชื้อโรคนะครับ หลังจากที่หนังได้ออกฉายตัว ริชาร์ด เพรสตัน นั้นได้มีการให้สัมภาษณ์มามากมาย ถูกถ่ายถามว่าความเป็นจริงของโรคนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ ก็มีคนออกมาโต้เถียงกันว่าข้อมูลหลายอย่างที่ ริชาร์ด เพรสตัน นั้นได้สร้างขึ้นมาในนวนิยายของเขาบางอย่างไม่ได้เป็นเรื่องจริง แถมยังมีเรื่องฟ้องร้องกันด้วยนะครับ กับนวนิยายอีกเล่มหนึ่ง และมีบางสตูดิโอตอนนั้นก็พยายามแข่งกับเวลาในการออกหนังลักษณะเดียวกัน ในเอเชียนั้นก็มีการสร้างประเภทภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดออกมาเช่นกัน มันก็เป็นปกติแล้วครับ เมื่อมันเกิดกระแสทุกคนก็อยากจะโดดเข้ากับกองคาราวานแต่ในเวลาเดียวกันก็มีการทำสารคดีออกมาเช่นกันนะครับ พูดถึงเรื่องราวเพื่ออิงถึงข้อมูลที่จริงยิ่งกว่าที่เขาคิดว่า ริชาร์ด เพรสตัน เคยเขียนไว้ในนวนิยาย The Hot Zone แต่กลับมาในเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนัง Thriller Action ที่ให้ข้อมูลที่ดีและบันเทิงเรื่องหนึ่งที่เราลุ้นไป ต่อให้ดูจบเราก็จะรู้สึกว่าเราก็ต้องระมัดระวัง แต่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงธรรมชาติของโรคภัยไข้เจ็บซึ่งเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ ได้แต่รู้ว่ามันเป็นโรคระบาด อะไรคือโรคระบาด นั่นแหละครับ ดูหนังดูละครแล้วก็ย้อนดูตัวเราเอง ก็เกิดความคิดเกิดปัญญาขึ้นมาครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้จากโลกภาพยนตร์สู่โลกแห่งความเป็นจริงกันดีกว่านะครับ หากเราย้อนกลับไปคุณผู้ชมเคยนึกบ้างไหมครับว่าก่อนที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า โลกใบนี้ของเรานั้นเผชิญหน้ากับโรคระบาดครั้งร้ายแรงต่อมนุษยชาติมากี่โรคแล้วนะครับ แล้วทุกๆ ครั้งเมื่อมีโรคระบาดครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการฆ่าชีวิตประชากรโลกใบนี้ไปมากมายทีเดียวครับ ตั้งแต่ก่อนคริสตกาลสู่ยุคปัจจุบัน ผมเองก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่ามีโรคระบาดอะไรบ้างที่ถือว่ายิ่งใหญ่มาก และมีส่วนสำคัญต่อโลกใบนี้ของเรา เราไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรคระบาดก่อนนะครับ โรคระบาดคือโรคที่เกิดการแพร่ระบาดลุกลามเกินกว่าที่คาดไว้ ซึ่งเป็นการเกิดขึ้นที่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ภูมิภาคเดียว ในช่วง หมื่น ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับภาพยนตร์เรื่อง สิบ พัน บี ซี ของผู้กำกับโรแลนด์ เอเมริก มีโรคไข้ทรพิษ หรือฝีดาษภาษาอังกฤษเราเรียกว่า smallpox เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ของเรา และยังตรวจพบว่ามัมมี่ของฟาโรห์ราเมเสสที่ ห้า แห่งอียิปต์โบราณ สวรรคตด้วยโรคฝีดาษด้วยครับ ต่อมาในช่วง เจ็ดพันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลหรือปลายยุคน้ำแข็งในเขตยุโรป เอเชีย และแอฟริกา ได้เริ่มทำการปศุสัตว์และเลี้ยงสัตว์ปีก ทำให้เชื้อโรคจากสัตว์แพร่ระบาดสู่มนุษย์ อีกทั้งสัตว์เลี้ยง พวกนี้ยังถูกซื้อขายไปยังที่ต่างๆ ทำให้โรคระบาดกระจายไปได้ไกล จนเกิดเป็นโรคระบาด เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ที่เกิดจากหมูและเป็ด และโรคหัดที่เกิดจากวัวและสุนัข พอเริ่มเป็นเมือง นั่นคือช่วงประมาณ สามพันเก้าร้อย ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ประชากรก็เริ่มหนาแน่นและกระจุกตัว ทำให้โรคระบาดสามารถแพร่กระจายได้รวดเร็วขึ้น และเป็นโรคระบาดที่มักเกิดขึ้นประจำในชุมชนเช่น อหิวาตกโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย และโรคติดต่อทางเดินหายใจ ถัดมาเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ได้เกิดการระบาดของมาลาเรียที่มียุงเป็นพาหะของโรค ซึ่งระบาดในจีนตอนใต้ ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ยังพบกาฬโรค ซึ่งเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรีย เกิดขึ้นที่กรุงอาเทนส์ จากบันทึกของนักประวัติศาสตร์ชาวกรีก โรคระบาดชนิดนี้ฆ่าชีวิตมนุษย์โลกไปมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน ก่อนที่จะทวีความรุนแรงมากที่สุดในทวีปยุโรป ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ความรุนแรงของมันเรียกว่ามากกว่าความสูญเสียจากสงครามโลกสองครั้งรวมกันอีกด้วยนะครับ ผู้ชมครับล่าสุดนี้โลกใบนี้ของเรากำลังเผชิญหน้ากับโรคระบาดชนิดใหม่ที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Monnkeypox หรือว่าโรคฝีดาษลิงนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ไพศาลเตชะวลีกุลอายุรแพทย์โรคติดเชื้อนะครับ ผู้ซึ่งจะมาให้ความรู้กับเราว่านี่คือโรคใหม่หรือโรคเก่าอะไรที่จะให้ความรู้กับเราเพื่อระมัดระวังแก้ไขยังไง แนวโน้มจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ หมอครับ วิวัฒนาการของเชื้อไวรัสนั้นเป็นอย่างไรครับ
คือไวรัสเนี่ยนะครับก็ถามว่าเป็นจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าองค์ประกอบของความเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ครบเพียงแต่มันก่อโรคและสืบพันธุ์ได้นะครับโดยอาศัยนะครับเซลล์ที่ไป ติดตัวอื่นน่ะอย่างเช่นไวรัสบางชนิดเนี่ยก็ติดแบคทีเรียนะฮะเนาะแบคทีเรียก็ติดไวรัสได้นะครับติดพืชได้ติดสัตว์ได้นะครับอันนี้คือวิวัฒนาการของเขาแต่ปัญหาคือโดยส่วนใหญ่ก็ต้องดูว่าไวรัสนั้นน่ะก่อโรคอย่างไรดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีวิธีการแตกต่างกันไปที่ว่าจะทำให้เกิดโรคอย่างเช่นบางโรคเนี่ยเกิดโดยการที่สัมผัสสารคัดหลั่งที่มันมีการติดเชื้อไวรัสนั้นก็ทำให้เกิดการติดหรือบางโรคเนี่ยสัมผัสเช่นละอองน้ำลายละอองฝอยนะครับที่ออกจากระบบทางเดินหายใจ นะครับหรือสารคัดหลั่งอื่นๆเช่นอุจจาระน้ำลายนะครับน้ำมูกเลือดอย่างเงี้ยครับก็อาจจะติดหรือบางชนิดนี่ advance หน่อยนะครับก็ติดทางอากาศเลยพวกที่แพร่ไปทางอากาศก็จะแพร่ได้ไกล
ตอนนี้มาถึงโรคที่ระบาดต้องเรียกว่าอุบัติใหม่ขึ้นมาหรือไม่ผมไม่แน่ใจที่เราเรียกว่า Monnkeypox หรือว่าฝีดาษลิงอะครับ
คือจริงๆเนี่ยมันก็กลุ่มตระกูลทรพิษนะครับหรือฝีดาษอันนี้เป็นคำภาษาไทยนะครับกลุ่มไข้ทรพิษเนี่ยเราก็มีมานานแล้วนะครับก็เป็นต้นเหตุนะครับที่ทำให้เรารู้จักวัคซีนวัคซีนก็คือมาจากเชื้อฝีดาษวัวนะครับหรือวัคซีเนียนะครับซึ่งเป็นต้นคำของคำว่าวัคซีนที่เราใช้เพียงแต่ฝีดาษที่ระบาดในลิงเนี่ยนะครับก็เป็นตระกูลเดียวกันเพียงแต่คนละชนิดกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยหมวดของโรคฝีดาษเนี่ยมันก็จะระบาดทางหนึ่งคือละอองน้ำลายเพราะเชื้อสามารถทำให้เกิดปอดอักเสบได้เช่นเดียวกันสองคือตุ่มน้ำนะครับตุ่มหนองที่ผิวหนังนะครับเนาะแล้วก็มีตุ่มหนองแตกนะฮะนะออกมาแล้วก็มีหนองไหลมีน้ำเหลืองซึมไอ้ตรงนั้นน่ะก็มีไวรัสเพียงแต่ฝีดาษลิงเนี่ยถามว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ไหมไม่อ่ะมันก็อุบัติมาเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็อยู่ในแอฟริกาไม่ค่อยโผล่มาเท่าไหร่พอดีงวดนี้มันดันมาระบาดช่วงใกล้ๆกับช่วงที่เรามีโรคระบาดอีกโรคหนึ่งที่เป็นโรคที่ระบาดมาสามปีแล้วก็คือโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งมันก็ดันไปเจอนะครับว่าเอ๊ะกลุ่มบุคคลเนี่ยที่ติดโรคฝีดาษลิงเนี่ยดันเป็นกลุ่มบุคคลที่เอ๊ะเดินทางไปไหนหรือเปล่าหรือว่ามีพฤติกรรมทางทางเพศแบบไหนหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ถามว่าฝีดาษลิงเนี่ยไม่ได้ระบาดเป็นวงกว้างนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มจำเพาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาการและการแสดงบางส่วนก็ไม่ได้เหมือนครบเครื่องเหมือนฝีดาษลิงที่เคยเจอแต่ก่อนมันก็เลยทำให้บางส่วนเนี่ยระบาดได้นะครับเพราะถ้าเราสมมุติเราเห็นผู้ป่วยมีตุ่มฝีหนองเต็มตัวไปหมดเต็มหน้าเต็มแขนเต็มขาเนี่ยเราคงจะกลัวแล้วก็ระมัดระวังแหละงวดนี้เราดันมาเจอว่าฝีดาษลิงเนี่ยเรามาเจอว่าเขาดันมีผื่นมีอะไรหลบอยู่แถวอวัยวะสืบพันธุ์หรือรอบๆแถวทวารหนักคือในร่มผ้าครับ
แล้ววิธีรักษานั้นลำบากไหมฮะมีเป็นวัคซีนเป็นเขาเขารักษากันยังไงฮะหมอหรือว่าตามอาการ
คือจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ต้องบอกเลยฝีดาษลิงเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากนะครับก็อาจจะ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อาจจะมีอาการรุนแรงได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยรุนแรงฝีดาษลิงเนี่ยปัญหาคือที่เราเจอเนี่ยคนไข้กลุ่มที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ผ่านการปลูกฝีปลูกฝีเนี่ยเอาของประเทศไทยเนี่ยเราเลิกปลูกฝีไปรู้สึกจะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คนไข้ที่เป็นฝีดาษลิงเนี่ยเจอกับไอ้คนไข้ที่ปลูกฝีมาปรากฏว่าอาการน้อยมากหรือแทบจะไม่มีอาการนี่ข้อแรกนะครับข้อสองคือวัคซีนที่เรามีอยู่ก่อนวัคซีนฝีดาษปรากฏว่าเออก็ใช้ได้ผลนะครับในการป้องกันยาฆ่าเชื้อไวรัสก็มีอยู่หลายตัวนะครับประเทศไทยก็ยังมีอยู่ประมาณสักสองตัวนะครับที่ยังมีอยู่ที่ของเมืองนอกนี่ก็มี สี่ห้า ตัวละกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเตรียมพร้อมอยู่แล้วรวมทั้งวัคซีนนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็เลยเขาเรียก monoclonal antibody การให้ภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยนะครับที่สกัดออกมาเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันเรื่องป้องกันเรื่องรักษาคนไข้ฝีดาษลิงนะครับ
พอพูดถึงเรื่องราวของการรักษา ทุกอย่างมันก็ต้องย้อนกลับไปว่า เอาละแล้วเราจะป้องกันมันยังไงฮะ
ฝีดาษลิงนะครับฝีดาษวานรเนี่ยติดในกรณีที่คนที่ติดเชื้อมีอาการแล้วไปแพร่เชื้อถ้าคนไข้มีอาการและคือมีไข้นะครับมีตุ่มน้ำตุ่มหนองที่ตัวเนี่ยนะครับมาเนี่ยอันนี้เป็นระยะแพร่ในขณะที่เขายังไม่มีอาการอยู่ในระยะระยะเวลาฟักตัวของเชื้ออย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นก็ยังไม่แพร่ครับถามว่าโดยปกติตอนนี้ถามว่ากระทรวงสาธารณสุขรับทราบไหมรับทราบมาตั้งนานแล้วหมอโรคติดเชื้อส่วนใหญ่รู้ไหมรู้หมดแล้วครับฟังหมดเนาะเพราะเราได้ก็ได้รับการปรึกษาคนไข้กลุ่มนี้อยู่เนืองๆนะครับเพราะว่ามีตุ่มน้ำตุ่มนู้นที่ตุ่มน้ำตุ่มนี้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกเออโดยส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าป้องกันได้นะครับแล้วก็ป้องกันได้ง่ายกว่าโควิด
พอพูดถึงเรื่องราวของโรคติดเชื้อที่ก่อกำเนิดจากไวรัสนอกเหนือจากฝีดาษลิงแล้วนะครับมีอีกโรคหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับอีโบลาหรือว่าไข้เลือดออกอีโบลาลักษณะของโรคเนี่ยจริงๆเราเคยดูหนังเรื่อง Outbreak แล้วนะครับเขาก็บอกว่าในหนังอ่ะมันเป็นไวรัสที่มาจากลิงก็คือโมทาบาแต่ลักษณะของอีโบลาหรือไข้เลือดออกอีโบลาลักษณะมันมันยังไงอะฮะ
อ่าครับ อืม ไข้เลือดออกนะครับของแอฟริกาเนี่ยที่มีไข้เลือดออกคล้ายๆหนังเรื่อง Outbreak นะฮะโมทาบ้าเนี่ยก็คือไข้เลือดออกอีโบลาและมาเบิร์กนะครับสองไข้เลือดออกเนี่ยเป็นไวรัสเพียงแต่การกลไกการติดส่วนใหญ่เนี่ยติดทางหนึ่งคือสัมผัสระยะเวลาฟักตัวของโรคเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นขนาดไหนแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเฉลี่ยเนี่ยก็คือประมาณสักเขาบอกว่าประมาณสัก แปดถึงสิบ วันแต่บางคนก็รุนแรงรับเชื้อเยอะมากก็สองวันก็เริ่มมีอาการได้หรือบางคนอาจจะถึงประมาณที่สามสัปดาห์อย่างเงี้ยแล้วอาการมักจะรุนแรงคือมีเลือดออกบางคนที่มีอาการรุนแรงนะครับก็จะมีอาการแบบเห็นจ้ำเลือดเห็นจุดเลือดหรือว่ามี อาการเลือดออกในอวัยวะภายในอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงอาการค่อนข้างเร็วในกลุ่มที่อาการรุนแรงส่วนใหญ่ก็มักจะเสียชีวิตนะครับเนาะจากอวัยวะภายในที่มันล้มเหลวดังนั้นถามว่าเอ๊ะมันเป็นเหมือนในหนังไหมเป็นครับเพียงแต่มันไม่ได้ระบาดรุนแรงขนาดนั้นถามว่าทุกวันนี้เรายังมีอีโบลาระบาดหรือว่ามาเบิร์กระบาดอยู่ไหมก็บอกว่าก็มีอยู่เรื่อยๆมีอยู่เนืองๆแต่ถามว่าไม่ได้เยอะมากมันระบาดอยู่ในวงจำกัดโดยส่วนใหญ่ตอนนี้เราก็เจอพวกแถวแองโกลาคองโกแล้วก็เวสต์แอฟริกาที่เป็นโรคประจำถิ่นของเขาอะ
แล้ววิธีการรักษาก็เหมือนกับโรคที่ติดเชื้อไวรัสทั่วๆไปใช่ไหมครับหมอ
เรายังไม่มียาต้านไวรัสเนื่องจากส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้วิธีการว่าเรารู้ว่ากลไกการเกิดโรคมันเกิดจากอะไรมีเลือดออกจากอะไรเราเลยให้สารตอนนี้ก็คือยอดฮิตนะฮะก็ต้องบอกว่า monoclonal antibody อีกแล้วถามว่ายาฆ่าเชื้อไวรัสเรามีมาตัวไหนมาจำเพาะกับอีโบลาหรือเปล่าเราก็บอกว่าตอบว่าตอนนี้ก็ไม่มีนะฮะเนื่องจากอย่างที่บอกว่าระบาดส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ป่วยหนักอาการรุนแรงอ่อนเพลียมากเดินทางไม่ไหวดังนั้นเนี่ยทำให้อาการมันรุนแรงมากอ่ะคนไข้ไปไม่ได้ไกลอ่ะว่างั้นเถอะดังนั้นมันก็เลยทำให้การระบาดของโรคมันไม่ได้ไกลมันอยู่ในวงแคบๆเพียงแต่หนังอะฮะแล้วก็ทำให้มันสนุกมากขึ้นนะครับกลไกการระบาดมากขึ้นเห็นโอ้ดูในหนังนี่ตายเยอะสัมผัสนิดเดียวไม่กี่วันก็เกิดโรคเกิดอาการถูกไหมฮะแต่ถามว่าความชีวิตจริงเกิดอย่างนั้นไหมก็ต้องตอบว่าเกิดน้อยนะฮะ แต่ก็มีไม่ได้เยอะเหมือนในหนังอันนั้นเราดูเอาสนุก
แล้วกลับมาคำถามสุดท้ายฮะหมอ เราป้องกันได้ไหมครับ หรือมันก็จะเหมือนในหมวดที่หมอได้อธิบายไปแล้ว
ป้อง คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ถามว่าเราป้องกันได้ไหมอ่ะถ้าเรารู้ว่าระบาดที่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ควรไปถูกไหมฮะอันนี้เราก็ต้องบอกตามตรงจริงๆมันก็คือหลักหลักหลักโรคระบาดทั่วไปเนาะกินร้อนช้อนกลางล้างมืออันนี้พูดง่ายๆเลยแล้วก็พยายามรักษาระยะห่างนะครับหมั่นล้างมือประจำไม่แน่ใจนะครับว่าเชื้อติดทางไหนเราใส่หน้ากากอนามัยก็ได้เดี๋ยวนี้เราใส่หน้ากากอนามัยจนเคยชินนะครับหมอว่ามีประโยชน์ด้วยแล้วพบว่ายอดตั้งแต่ตอนที่โควิดระบาดในประเทศไทยเนี่ยปรากฏว่าคนไข้เป็นหวัดน้อยมากเลยอันนี้เป็นเขาเรียก universal prevention นะอันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขก็ชอบพูดอยู่นะครับคือใช้ได้ทั้งหมดใช้ครอบจักรวาลนะครับเนาะดังนั้นเนี่ยโรคระบาดทั่วไปเราใช้หลักการเนี้ยก็ป้องกันได้ละ
ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ ที่แบ่งปันความรู้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราแน่นไปด้วยความรู้และเนื้อหาสาระมากยิ่งขึ้นนะครับ และยิ่งหนังที่เราเพิ่งพูดไปเรื่อง Outbreak ก็จะทำให้เกิดอรรถรสในการย้อนกลับมาดูแล้ว เออ เราควรจะต้องทำตัวยังไง โอกาสหน้าเราหวังว่าหมอจะมาร่วมแบ่งปันความรู้ให้กับคุณผู้ชมเขามากยิ่งขึ้นนะครับกราบขอบพระคุณครับ คุณหมอไพศาลครับ
สวัสดีครับ
ทางรายการขอขอบคุณคุณหมอไพศาลนะครับที่มาแบ่งปันความรู้เกี่ยวข้องกับโรคฝีดาษลิงและอีโบลาในวันนี้นะครับ ความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนรู้วันนี้นะครับ ผมหวังว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่แบ่งปันให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน และคุณผู้ชมสามารถแบ่งปันต่อได้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกครับ นี่คือรายการของเรา Movies Teach People หรือว่าหนังสอนคนนะครับสำหรับช่องทางติดตามรายการเราครับ ข้างล่างนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็แบ่งปันคลิปดีๆแบบนี้สำหรับคนที่คุณรักนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานค้นคว้าข้อมูลดีๆ ข้อมูลจริง ๆ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ Cinemagica โรงภาพยนตร์ในบ้าน คุณผู้ชมสามารถสัมผัสประสบการณ์นี้ได้ที่ จี ดี Experience ชั้น สี่ Stadium วันนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็นหนังสอนคน Movies Teach People นะครับ ขอให้ทุกๆท่านนั้นดูแลตัวเอง ข้ามผ่านความเจ็บปวด ความเจ็บป่วย และทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานำเสนอวันนี้ เราหวังว่าเราจะได้สร้างกำลังใจให้คุณต่อสู้ต่อไป เดินต่อไป มีความรู้ในการปกป้องตัวคุณเอง และเดินหน้าต่อไปในชีวิต ดูแลตัวเอง Take care สวัสดีครับ